สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะมาสรุปเกมแล้วก็เอาคำบรรยายภาษาเกาหลีส่วนหนึ่งในเกมระหว่าง hyundai hillstate ทีมของน้องสองวิภาวี พบกับจองกวางจัง Red Sparks ทีมของเมกาวตีนะคะ วันนี้ก็มีช็อตสวยๆ หลายๆช็อตเอามาให้ดูนะคะ แล้วก็มีบางช็อตที่รู้สึกว่ามันผิดกติกาไหมอยากให้เพื่อนๆช่วยมาดูกันแล้วมาคอมเมนต์กันหน่อยนะ เอาล่ะงั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มเกมมาน้องสองวิภาวีของเราก็รับบทผู้ปิดทองหลังพระเหมือนเดิมนั่นคือเป็นคนคอยรับบอลแรกอย่างลูกนี้รับมาโมมาก็ได้ตีสวยๆลงไป จังหวะถัดมาก็เหมือนกันวิภาวีก็รับบอลแรกได้สบายๆหรือเมกาวตีตีมาวิภาวีก็รับได้ และลูกนี้ก็อีกนะทำให้ฮุนไดได้สวนด้วยบอลเร็วแล้วก็เป็นคะแนนไป จังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า วิภาวีรับบอลแรกได้ดีมาก จริงๆแล้วจองกวางจังก็เล่นดีนะ แต่ว่าไม่สามารถเอาชนะเกมรับได้ และวิภาวีก็รับบอลได้อย่างแม่นยำสามารถซับบอลเสิร์ฟแรงๆของฝั่งตรงข้ามได้ และเพราะการที่เธอรับบอลได้แม่นยำแบบนี้แหละทำให้ทีมฮุนไดสามารถเล่นบอลเร็วได้ ถึงแม้ว่าจังหวะเนี้ย connection ระหว่างลีดายอนกับคิมดาอินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังทำคะแนนจนได้ และในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่เมกาวตีได้โดดลอยตีสวยๆลงไปเลยนะ แต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกออกนะ ทางเรสปาร์ก็เลยขอ challenge แล้วดูในภาพช้านะคะ บอลเขาให้เห็นแค่ครั้งเดียวตัดมาครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็ตัดสินเลยว่าบอลออกนะ แต่จังหวะเนี้ยแอดก็เลยสงสัยนะ เพราะแอดเห็นรู้สึกว่ามันลงนะ ลองเอาย้อน replay กลับมาแล้ว freeze ซูมให้ดูเลยบอลมันลงนะจังหวะเนี้ยภาพตัดไปที่เมกาวตีเธอยังอึ้งเลยว่าเฮ้ยไม่ลงได้ยังไงคะเนี่ย ก็กรรมการเกาหลีก็แปลกๆนะมีภาพช้า จริงๆก็ freeze อย่างที่แอดทำก็ได้นะ แต่ว่าไม่ทำและในเซตแรกของทีมฮุนไดก็มีคนนี้แหละนะโมมาที่ทำแต้มเป็นกอบเป็นกำอยู่นะ จะซ้ายจะขวาก็ทำได้ ทางเลสปาร์กก็ไม่ยอมนะ ก็มีอยู่เหมือนกันก็เมกาวตีไงก็เอาคืนอยู่เหมือนกันนะ จนในเซตเนี้ยคะแนนเสมอกันนะอยู่ที่ 24-24 ต้อง deuce กันนะคะ และในจังหวะนี้ที่เรสปาร์กจะได้ขึ้นนำ set point นะเจียตัวต่างชาติของเขาได้โอกาสตบเต็มแรงเลย แต่ว่าวิภาวีก็เซฟเอาไว้ได้นะ โมมาได้โอกาสตบกลับมา แต่ไม่ตาย และเซตเตอร์เขาเซตกลับไปแต่ว่าพลาดไปเองนะ ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่สำคัญมากเลยนะในจังหวะนี้ทำให้กลายเป็นฮุนไดได้ขึ้น set point แทน จังหวะนี้ก็ตัดภาพไปที่โค้ชของทีมเลสปาร์คนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่ามันเป็นความผิดพลาดของเซตเตอร์เนาะแต่ว่าโค้ชพยายามจะบอกว่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร แต่ให้พูดตามความจริงเลยนะ จังหวะเนี้ยมันเป็นไรนะ คือมันไม่โอเคเลย ผู้บรรยายเขาว่าอย่างนั้นนะและในแต้ม set point ก็เป็นอีกครั้งที่เลสปาร์คได้ตบแต่วิภาวีหยุดเอาไว้ได้ แล้วก็เป็นฮุนได ตบสวนกลับมาเป็นคะแนนปิดเซตลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าในตอนเริ่มเซตเนี่ยทีมฮุนไดทำความผิดพลาดเยอะกว่านะ แต่พอครึ่งหลังของเซตเนี้ยก็คือตั้งแต่แต้มที่ 16 เป็นต้นไปอ่ะทีมจองกวางจังเริ่มทำความผิดพลาดเยอะกว่ามากเลยนะ ก็คือทำ error ไปถึง 9 ครั้งแน่เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ทีมจองกวางจังจะต้องจัดการให้ได้ในเซตที่ 2 นะและเริ่มมาในเซตที่ 2 นะ จังหวะนี้ก็เป็นลูกที่วิภาวีรับลูกเสิร์ฟเข้าจุดพอดีเป๊ะแล้วก็ขึ้นมาตบเองเป็นคะแนนลงไป จังหวะนี้ผู้บรรยายก็พูดว่า วิภาวีรับและตบได้อย่างสวยงาม ในเซตแรกเธอแทบจะไม่มีโอกาสขึ้นตบเลยนะ แต่พอเริ่มเซตที่ 2 เธอก็ได้โชว์การตบออกมาบ้างแล้ว แต่ในเซตนี้ทีมจองกวางจังก็มาดีขึ้นนะ โดยเฉพาะในเกมบล็อกอย่างจังหวะนี้วิภาวีขึ้นตบก็ถูกบล็อกได้นะ แต่ไม่ใช่แค่วิภาวีนะ โมมาขึ้นตบก็โดนบล็อกเหมือนกันนะ แต่ว่าโมมาก็ยังหาวิธีเอาตัวรอดได้นะ ว่าบล็อกเหรอฉันก็ระเบิดบล็อกไปเลยก็ใช้ความรุนแรงแล้วก็ความสูงใหญ่ของเขาที่มีนะเอาชนะบล็อกได้ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่วิภาวีรับบอลแรกเข้าจุดแล้วก็เลยได้เล่นบอลเร็วเป็นคะแนนไป ซึ่งจังหวะนี้นะผู้บรรยายเขาก็ชม 2 ผู้เล่นของเขานะ ก็คือเซตเตอร์กับตัวบอลเร็วว่า ตอนนี้2คนนี้เหมือนเล่นเข้าขากันมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่โค้ชอีโดฮีซึ่งเป็นอดีตเซตเตอร์ทีมชาติเป็นโค้ชของทีมฮุนไดสองคนนี้เพิ่งเล่นปีแรกเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เริ่มเป็นกำลังสำคัญแล้วนะ ในความคิดแอดก็ว่าน่ากลัวอยู่นะสองคนนี้จะเป็นตัวอันตรายต่อทีมชาติไทยในอนาคตเลยแหละ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่เมกาวตีตีไปแต่ว่าลิเบโร่เขารับได้นี่ก็ทีมชาติเกาหลีนะ แล้ววิภาวีก็ตบลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าวิภาวีวางบอลลงตรงข้างสนามเลย จังหวะเนี้ยต้องให้เครดิตกับลิเบโร่นะคิมยอนยองที่เล่นได้ดีมาก เรียกว่าเธอทำคะแนน defense เลยจังหวะนี้กล้องตัดไปนี่คือเพื่อนกอดวิภาวีแบบปลื้มมากนะ แทบจะสิงน้องสองเข้าไปแล้วนะ แต่อย่างที่บอกนะว่าเซตเนี้ยเลสปาร์คมาดีโดยเฉพาะเกมบล็อก จังหวะนี้วิภาวีตบก็โดนบล็อกนะ แล้วเป็นช่วงท้ายเซตทำให้เลสปาร์คขึ้นนำและสุดท้ายโมมาตบก็ไม่ผ่านนะวิภาวีวิ่งไปขุดได้และเมกาวตีก็ตีสวนกลับมาเป็นคะแนนไปทำให้เลสปาร์คชนะไปในเซตที่ 2 นะคะ ด้วยคะแนน 26-24 คะแนน ตอนนี้ก็กลายเป็นเสมอกัน 1-1 เซตแล้ว และในเซตที่ 3 จังหวะนี้ก็เป็นลูกที่เขาเสิร์ฟมาลึกนะ แต่วิภาวีก็ถอยไปรับได้ แล้วก็เป็นจียุนที่ตีเป็นคะแนนลงไป จังหวะนี้พอนางตีเสร็จคือน่ารักมากนะ วิ่งไป กลับไปเพื่อขอบคุณวิภาวีคิดดูแล้วกัน ปกติเพื่อนต้องกอดคนที่ตีได้นะ นี่วิ่งไปขอบคุณคนที่รับบอลได้อะจังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า วิภาวีสามารถตามไปรับบอลแล้วก็ส่งกลับมาให้จียุนทำคะแนน และทันทีที่จียุนทำคะแนนได้ เธอก็วิ่งกลับไปหาวิภาวีเลย ผู้บรรยายอีกคนเขาก็พูดว่าใช่ เพราะว่าวิภาวีรับบอลได้ดีมากในจังหวะนี้ต้องขอบคุณเธอเลย และในเซตที่ 3 วิภาวีก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้ support ที่ดีนะ จังหวะนี้เลสปาร์คตบมาเธอก็รับไว้ได้นะ แล้วก็เป็นโมมาตีวางลงไปกลางคอร์ตเลย และในลูกถัดมาก็เป็นวิภาวีได้ตีบ้างแล้วนะ นานๆจะได้เห็นวิภาวีกระโดดขึ้นตีซะทีผู้บรรยายก็พูดว่า วิภาวีเร่งจังหวะการตบได้ดีมาก และในจังหวะนี้ฮุนไดก็ขึ้นนำไปถึง 3 คะแนนแล้ว จากที่ตอนแรกในเซตเนี้ยเล่นได้สูสีกันมากเลย 7 7 8 8 แต่ว่าจู่ๆฮุนไดก็ทำคะแนนติดกันได้เนาะและในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ฮุนไดรับบอลตบได้ แต่ก็ไม่ค่อยดีนะ วิภาวีต้องตีบอลแก้แต่ก็เป็นคะแนนจนได้ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า ถึงแม้ว่าเกมรับจะขาดขาดกันเกินนะ แต่ว่าวิภาวีก็จบสกอร์ลงไปได้อย่างสวยงาม และเขาก็ชมผู้เล่นฮุนไดนะว่าสามารถ perform ได้อย่างยอดเยี่ยมเลย แต่อีกนัยหนึ่งเขาก็บอกว่าทีมเรสปาร์ก็ทำความผิดพลาดเยอะอยู่นะ แล้วก็เป็นการเสิร์ฟที่พลาดไปลูกหนึ่งในช่วงท้ายเซตทำให้แพ้ไปในเซตที่ 3 เนาะซึ่งในเซตเนี้ยทีมฮุนไดชนะไป 25-21 คะแนน ซึ่งมันก็มีสถิติหลังเกมเนาะทีมเลสปาร์คเนี่ยที่แพ้ไป 4 คะแนนเนี่ยคือแพ้เพราะว่าตัวเองทำ error มากกว่า 4 คะแนนนะก็คือทำ error ไป 8 ทีมฮุนไดทำไป 4 แค่นั้นเอง จากกราฟิกสถิติต้องขออธิบายนิดนึงนะ เดี๋ยวจะงงกันก็คือการขึ้นสถิติของเกาหลีเนี่ยจะไม่เหมือนของสากลนะ เวลาเขาขึ้น opponent errors มันจะเป็นคะแนนของฝั่งตรงข้ามที่ทำคะแนนเสียเท่าไหร่ แต่ของเกาหลีเขาจะขึ้นว่าทีมตัวเองทำคะแนนเสียเท่าไหร่นะซึ่งจริงๆดูง่ายกว่านะและในเซตที่ 4 จังหวะนี้ก็เป็นลูกที่วิภาวีเปิดบอลแรกได้ดี แล้วก็ได้เล่นบอลเร็วอีกครั้งนะเป็นคะแนนลงไป และในจังหวะถัดมาก็เป็นวิภาวีอีกครั้งที่ได้บล็อกเมกาวตี จังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า วิภาวีเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในการกระโดดได้ดีมาก ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สูงนะ แต่เธอก็มีการกระโดดที่ค่อนข้างสูงเลย แต่จังหวะนี้เมกาวตีต้องตีบอลแก้นะซึ่งมันทำให้วิภาวีปิดบล็อกได้หมดเลย ซึ่งผู้บรรยายอีกคนเขาก็พูดว่าวิภาวีสูงแค่ 174 เซนเท่านั้นเองเนาะก็คือเมื่อเทียบกับ middle blocker เขาที่สูง 190 ก็คนละเรื่องเลย และในเซตนี้ก็เรียกว่าเป็นเซตแห่งการบล็อกก็ว่าได้นะ จังหวะนี้วิภาวีได้ตีก็โดนเมกะบล็อกคืนบ้างนะ แล้วเมกะตีก็โดนบล็อกบ้าง มีโมมาตีโดนบล็อกอีก เอ้าจะบล็อกกันไปถึงไหนนี่ก็บล็อกอีกนะ แล้วฝั่งเลสปาร์คตีก็โดนบล็อกอีก ซึ่งจังหวะนี้ผู้บรรยายก็บอกว่า ตอนนี้ทีมฮุนไดบล็อกไปถึง 11 ครั้งแล้วนะ และก็ดูเหมือนเป็นตึกสูงใหญ่อย่างกับอพาร์ตเมนต์เลยที่แบบบล็อกได้เกือบทุกลูกเลย และในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่วิภาวีพุ่งไปรับบอลแรกอีกแล้วนะ แต่คราวนี้กลายเป็นว่าเธอพุ่งรับไม่ดีนะ บาดเจ็บทำให้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าวิภาวีบาดเจ็บแล้วเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นตรงที่หัวเข่าเนาะ ซึ่งเท่าที่ดูจากอาการหลังเกมก็เหมือนวิภาวีน่าจะไม่ได้เจ็บมากเนอะเพราะว่ายังเดินคล่องแล้วก็ดีใจกับเพื่อนได้เนาะก็เดี๋ยวรอดูข่าวกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะและในจังหวะถัดมานะคะ ลูกนี้ก็เป็นลูกที่แอดค่อนข้างสงสัยเลยนะว่าทำไมไม่ฟาวนะคะ ก็คือผู้เล่นของฮุนไดคนเดิมนะแตะบอล2ครั้งติดต่อกันโดยที่ไม่ได้โดนฝ่ายตรงข้ามเนอะถ้าดูจากภาพ replay เป็นคนเดิมตีบอลไปถึง2ครั้ง แต่ไม่ฟาวกรรมการไม่เป่าแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ว่าอะไร อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าแอดเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะ เพราะตามกติกาห้ามผู้เล่นคนเดิมแตะบอล2ครั้งติดต่อกันนะ ถ้าไม่ได้โดนบล็อก หรืออีกกรณีหนึ่งที่แตะได้2ครั้งคือถ้าผู้เล่น2คนรับบอลพร้อมกัน โดยที่มองไม่ทันนะไม่รู้ว่าใครเป็นคนรับ คนนั้นจะสามารถเล่นบอลซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้นะ อันนี้ก็ขอถามเผื่อมีใครรู้ก็ฝากบอกมาทีนะว่าทำไมช็อตนี้ไม่ฟาวเนาะ และในเซตนี้น้องสองวิภาวีก็ออกไปพักยาวๆนะ แล้วก็เป็นฮุนไดที่ทำคะแนนทิ้งห่างไปตั้งแต่ตอนที่วิภาวีออกไปก็ห่างอยู่ 9-17 คะแนนแล้วนะ และสุดท้ายฮุนไดก็สามารถปิดเซตนี้ไปได้ด้วยคะแนน 25-16 คะแนน และในจังหวะสุดท้ายที่เห็นก็เนี่ยวิภาวีเบอร์ 23 ก็เห็นเดินได้คล่องอยู่นะ ก็เห็นแล้วก็สบายใจว่าน่าจะไม่ได้เจ็บอะไรมากเนาะ วันนี้วิภาวีก็ทำไป 5 แต้มเนาะทำไม่เยอะแต่ว่าดูแต่ละภาพช้านะ เพื่อนรักสุดๆเลย อบอุ่นมากทีมนี้ขอบอกเลย นี่ก็เป็นการแปลคำบรรยายส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าเพิ่งกดไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ก่อนไปสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ไปก่อนไว้พบกันใหม่แมตช์หน้า สวัสดีค่ะ